สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ขออย่างแรกเลยนะ ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดได้ด้วยครับ ยอดจะได้ขึ้นเรื่อยๆครับนะครับ 2 ลิงก์นี้เลยฮะที่น้องเขาแปะไว้ ถ้าเพิ่งเข้ามาใหม่ในวงการการ์ดหรือการ์ดอะไรก็แล้วแต่อยากรู้ข่าวสารข้อมูลเนี่ยเข้าไปดูคลิปนี้ซะ เข้าไปดูมันจะบอกหมดทั้งหมดทั้งปวงว่าโซเชียลมีเดียของซุปมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเข้าเบรกก็ต้องเข้ากลุ่มไหน อยากติดตามเบรกต้องดูเพจไหน Forbidden Fruit คืออะไรอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเลยฮะ อันนี้คือในส่วนของลิงก์นี้จะบอกคุณทุกสิ่งอย่าง เหมือนที่พูดเสมอครับ ปีนี้product ออกเยอะ สิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับ ซุปจะต้องเปิดกล่องอีกแล้ว ความคาดหวังอันนี้คือศูนย์เลยศูนย์เลยเพราะอะไร เพราะว่าจะเปิดกล่อง PSG 2 กล่อง ความ <laughs> ขำทำไมถึงศูนย์ฮะ เข้าใจว่ามันอัตราส่วน 1 ต่อ 8 1 ต่อ 8 หมายความว่าเปิด 8 กล่องควรจะเจอ 1 ลายเซ็น อันนี้มีแค่2ไงเพราะฉะนั้น ดูแล้วมันไม่ควรจะได้อะไร ถ้าเจอลายเซ็นแล้วสิ่งที่อยากได้ครับที่คนทั้งโลกเขาตามหากันคือ ต่อให้เป็นสติ๊กเกอร์นะ คือลายเซ็นเอ็มบัปเป้ถึงบอกว่าคาดหวังสูงความน่าจะเป็นใช่ไหมฮะ คือเปิดกล่องนี้แล้วมันก็คงได้แต่การ์ด run ไม่น่าจะได้อะไรมากกว่านั้น จะลองเปิด 2 กล่องดู คนแม่ถามว่าราคากล่องประมาณเท่าไหร่นี่เนี่ยตัวซุปขายออกไป 3,500 ณวันที่ถ่ายนะครับ แล้วก็ทำเบรกแล้ว แต่ว่าแล้วแต่คนได้ราคามาเท่าไหร่ บางคนขาย 4,000 5,000 แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้คือราคาที่ซุปขายอยู่ แต่ว่าณวันที่คลิปลงน่าจะหมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะมาวัดดูว่าใครไปรู้เผื่อจะได้ปัปเป้ที่เขาบอกว่าเงินพันไปได้หลักแสนถูกไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นจะลองดูกลัวกล่องเดียวไม่มันเลยจะเปิด 2 ครับ เพราะนั้นเดี๋ยวมาลองดูว่าออกไม่ออก ถ้าออกลายเซ็นปัปเป้นะกรี๊ดสนั่นแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ลุย มาครับ ใส่ถุงมือแล้วครับ PSG ครับ สองกล่อง อันนี้ลายเซ็นมาไหม <laughs> 1 ต่อ 8เนี่ยลายเซ็นมาแล้วมีทางที่จะเป็นปัปเป้ไหมอ่ะน่าจะยากว่ะ ไม่ลองไม่รู้ทุกท่าน เห็นคนไทยฮิตกันนี้คือ เอาเงินหลักพันมาลุ้นการ์ดหลักแสน นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นซองเดี่ยวๆ ไม่เหมือนของลิเวอร์พูล เห็นไหมฮะ Two Parallel พอแล้วออร์การ์ดนี่ไงมันจะบอกอยู่ว่า1ต่อ 8 เห็นไหมฮะ มีทางไหมฮะ แต่นี่ซองสวยนะ อย่างน้อยซองเขาสกรีน อร่อยหน่อยหนึ่งแต่การ์ดไม่สวยเท่า เดี๋ยวนี้ฟรานซ์รามอส เนมา แล้วก็ Title Winners เนมา อันนี้วรัตติหนึ่งซองฮะ อย่างน้อยซองแกะง่ายนะคน ซองสกรีนสวยนะ ใบซองหนึ่งมี5ใบครับ วินาลดัมขาหักไปแล้ว ย้ายไปโรม่าแล้วดิอาโลวรัตติ เนมา Signature Celebration แล้วก็วรัตติ ยังไม่เจออะไรเลยจ้ะ อันนี้เหมือนจะเป็น base run ปะ ดิมาเรีย คิมี่ นูโนเมนเดส and เวรัติ pink pink คือเท่าไหร่150 oh no งี้กล่องนี้ run ก็จบแล้วดิโอ้ ไหนอะการหลักแสนอยู่ไหนอะปัปเป้อยู่ไหน ปัปเป้ฉันอยู่ไหนจ๊ะ ปัปเป้ฉันอยู่ไหน ยังไม่เห็นการปัปเป้เลยอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็จะมี insert parallel อีกใบหนึ่ง ดอนนารุม่า RC สักคนเห็นโลโก้ RC แล้ว มาคินยอส วิตูมาสลาได้ อิสมาลกาบีอ๋อนี่ไงปัปเป้ใบแรกนะจ๊ะ RC ไม่ run มันจะเป็นแบบ ไม่ run ก็อย่างน้อย top load ไอ้ sleeve ไว้ก็ได้ น่าจะจบปะ หนึ่งกล่องน่าจะจบครับ Draxler Home Kit Di Maria Celebration อิสมาล กาบีแล้วก็ เคเร หมดหนึ่งกล่องไม่มีอะไรเลยอะไหนอาการหลักแสนข้าพเจ้า คือซาว่าอเวคิดแล้วก็ซาวิไซมอนไรวะอย่าว่าแต่ปะเป้เลยลายเซ็นยังไม่ได้เลยอ่ะ โอกาสครั้งสุดท้ายครับทุกท่าน last chance last chance เอาจริงช่วงหลังเปิดกล่องมาไม่ได้อะไรเลยอะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ดวงไปไหนหมดวะ ทำไมช่วงหลังไม่มีดวงเลยอะ นี่คือ base card ทั้งหลาย ไม่ไหวไม่ไหว เมื่อกี้เหมือนไม่มีการเมสซี่เลยด้วยป่ะนี่มีอย่างน้อยมีเมสซี่ something แต่ว่าเมื่อเทียบกับการ์ดลิเวอร์พูลการ์ดลิเวอร์พูลสวยกว่ามันโครงมันเคลือบอันนี้ไม่ได้เคลือบอันนี้เหมือนพิมพ์กระดาษธรรมดาเลยฮะ นี่ก็เหมือนยังไม่มีอะไรป่ะวินาลดัม คิมเพมเบ้เนมา เฮ้ยซองจะหมดแล้วนะ3ซองเองนะ ขอดูลายเซ็นหน่อยได้ไหมอะ speckle ธรรมดาป่ะเวลัตติ วินาลดัมอ๋อแต่เป็นสีเขียวนะ ทับ199 what โอ้โห ทำไมเป็นเงี้ยในการหลักแสนผมอะ Green Parallel วินาลดัม2ซองจะมีลายเซ็นแม่จ๊ะปัปเป้อยู่ไหมลูกปัปเป้อยู่ไหม โอ้โห Parc des Princes ได้นูโนเมนเดสไม่หลันมาอีกใบ <sighs> 1 ต่อ 8มันช่างยากจริงๆ2กล่องชีวิตมันเศร้า จบครับทุกท่าน ผมเป็นคนไม่มีดวงครับ2กล่องเนี่ยเท่ากับ 7,000 เนี่ยได้ so sad ไหนครับหลักแสนแต่ผมได้บอกอันนี้ไม่ได้กล่าวหวังเลยว่าเดี๋ยว recap ให้สั้นๆจ้ะว่าได้อะไรบ้าง อยากจะร้องไห้ทุกท่าน อย่าว่าแต่การ์ดแสนเลย ลายเซ็นยังไม่มาเลย <laughs> 2กล่อง PSG ได้ base card มาปึกหนึ่ง ชื่อหนึ่งที่ได้ใช่ป่ะได้เรียกว่าวิงวับแบบไม่ run แล้วกันเป็น RC ก็จริงได้มา2ใบอันนี้ไม่ run แล้วก็ที่ run ได้วินัลดัมทับ199มา ตัว insert เหมือนกันแล้วก็ได้ base card run มาแต่ว่าได้เป็น เวลติทับ150โอ้โหเลยนะ150กับ199เลยเหรอโอ้โห แต่เหมือนที่บอกครับกล่อง PSC คือไม่ได้การตีฮิตไม่ได้การตีอะไรอยู่แล้วลายเซ็นมันคือ1 ต่อ 8แต่ว่าทุกคนเปิดกันเพราะว่าเหมือนที่ซุปแซวเล่นตั้งแต่แรกแล้วครับว่าหลักพันลุ้นการ์ดหลักแสนก็คือกะว่ามีลุ้นไม่ใช่กะว่ามีลุ้นในส่วนของลายเซ็นต่อให้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับลายเซ็นของปัปเป้เมสซี่หรือใครก็แล้วแต่น่าจะออกยากแต่ว่ามันคือความที่อาจจะได้ไงก็เลยเข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงลุ้นในส่วนของเปิดอันนี้แต่ว่าเหมือนที่บอกหลังจากที่เคยได้ฮาแลนด์วันวันแล้วเปิดมาประมาณ100กว่ากล่องแล้วครับไม่มีอะไรดีอีกเลยไม่ว่าจะเป็น entertainment ลิเวอร์พูลอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยเลยครับดวงมันไปหมด แล้วแต่ว่าถ้าอยากให้เปิดกล่องรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาไว้ได้ข้างล่างเลยก็ได้อยากให้ทำอะไรส่งข้อความมาได้ในส่วนของคอนเทนต์สำคัญสุดเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซุป ด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่ของทางซุปหรือ Forbidden Fruit ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ